สวัสดีครับ จะมารีวิวนำเสนอ ผ้าเบรค Nexzter รุ่น nextspec ครับ ของ Honda เอ ดี วี ครับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ ผ้าหน้าหลัง นี่ครับ Nexzter รุ่น nextspec ใช้เทคโนโลยีจากบริษัท Project Mu เบรกชั้นนำของญี่ปุ่นครับ Project Mu อันนี้เป็นเบรกหลังนะครับ เป็นเบรกหน้า ก็จะใช้ร่วมรุ่นได้กับ Air Blade ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ตัวนี้จะใช้ร่วมกับ มอเตอร์ไซค์วิบากครับ ของ Honda รุ่น ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ ครับ ผ้าหน้า ใช้ร่วมกันได้ ลองแกะดูครับ แพ็กเกจมาเป็นอย่างนี้นะครับ ดูด้านหน้านะฮะ ด้านหน้า ด้านหน้า คู่หน้า ดูคู่หลังครับ คู่หลังเขาก็จะใช้ของเขาเองครับ คนเดียวเลยครับ Honda เอ ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ Only พิมพ์ Only ของเขาอย่างเดียวเลย แกะดู เอ ดี วี เนี่ยเป็นรถกึ่งลุยๆหน่อยนะครับ สกูตเตอร์ตัวใหม่ของ Honda นี่เป็นผ้าหลัง เอ ดี วี นี่ มารูปทรงประหลาดเหมือนกัน ทรงประหลาด นี่นะครับ แล้วเราจะซ้อร่องให้ ผงเบรกอยู่ในร่องนะฮะ เนื้อก็จะมีออกเงินเงินทองแดงนิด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 ฮะ ของ Nexzter nextspec ตัวนี้เขาทนความร้อนได้ สี่ร้อย องศานะครับ ตามกล่องเขา สี่ร้อย องศา นะฮะ จะบอกไว้ อุณหภูมิทนสูงสุดได้ สี่ร้อย องศา ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานก็ ศูนย์จุดสามสอง ถึง ศูนย์จุดสี่สอง ฮะ นี่นะครับ เริ่มทำงานทันทีนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ องศาถึง สี่ร้อย ไม่ต้องรอให้ร้อนฮะ เบรกใช้งานง่าย Nexzter nextspec พัฒนาร่วมกับบริษัท Project Mu เบรกชั้นนำของญี่ปุ่นนะฮะ ใช้ได้นะครับยี่ห้อนี้ มีทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์ นะครับ โอเคครับ จบการนำเสนอ Honda ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ